เดี๋ยวโอเคครับผมสวัสดีครับผมจัสคายนะครับวันนี้มาเล่นห้องบอมนะครับแต่ว่าเป็นบอมมีดนะบอมมีดนะแต่ว่าทำไมเหมือนห้องพังแล้วเนอะวะ เหมือนเพื่อนผมก็ เล่นของเกียร์นะครับ ผมไม่รู้เลยว่าจะเล่นยังไงดีนะแต่เหมือนทางเขาจะไป B นะครับ เสียงมันมาทาง B จริงด้วย โอ้ชาร์จไอ้เหี้ยเล่นไงวะเนี่ยกู โอเค เชื่อม ขอเปลี่ยนเป็นมีดทองก่อนแล้วกันครับ โอเคตอนนี้อยู่เชื่อมแล้วนะครับเอ้ยผมจะไม่เพิ่มเสียงเกมมาเสียงแค่2เสียงอะไรเร็วๆยาวมี
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
โอเคสวย ถือว่าหลอยหลังได้อยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงนะครับผมไม่ได้หามีดทองนะครับผมมีแค่มีดอันนี้เลย แล้วเอฟเฟกต์จังกาก เฮ้ยมีดอะไรเร็วๆนี่ไงมีดอะไรเร็วๆดีครับโอ้โหสเต็ปมีดผมไปได้จริงๆนะทุกคน มันไม่ไหววะ โอเคเหมือนหลังจะเข้าเพื่อนนะครับ โอ้คนนี้โหดคนนี้โหด น่าจะเป็นสายมีดนะครับ โอ้โห ระเบิดตกแล้วครับ ว้าว คอร์ดนี่แบบ โคตรอันนี้เลย คลาสสิก ไม่คลาสสิกอีกเรียกว่าโคตรเก่ามันจะอยู่ทาง A นะครับ โอเคผมปิดไมค์คนนี้ไว้เพราะว่าเขาเปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงอยู่ครับ เอาละครับมาดูว่าใครจะดีกว่ากันผมว่า ฝั่งเราอะ เอาจริงปะ จุด B วางระเบิดเป็นเรียบร้อยแล้วครับ เสียงเร็วๆมีดหมูเปล่าวะแต่ผมฆ่ามีดหมูไปแล้วนะหรือว่าเขาเก็บวะ นี่ไงอ๋อไม่ใช่ โอ้โหนัวครับ เป็นกำลังใจให้นัว ใส่ไปเพื่อนโอ้โหเอาแล้วครับเพื่อนเรากับ ค้อนยักษ์คู่ใจ <laughs> ไหวปะวะ รู้สึกเหมือนจะไม่ได้สลับฝั่งเลยนะครับ วางบีเพื่อนวางบีอ๋อเหมือนจะเป็นผู้เล่นแบบเพิ่งกลับมาเล่นนะผมว่านะ โอ้โห นึกว่าจะโดนคอนทุบนะครับ เอาละเป็นการเล่นที่ไม่น่าตึงเครียดเท่าไหร่ครับเพราะว่า ตอนนี้ยังสายมีดไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ผมมาเล่นขำๆครับมันมีห้องให้อัดพอดีก็เลยเข้ามาอัดนานๆทีจะเล่นมีดเนาะ เฮ้ย มา อุ้ยโอ้โหไม่โดนเฉย <laughs> เฮ้ยโกเข้า สวย ผมไปทางอื่นเด้อ มีดหมูอะ ไม่โนหมูเหรอวะ หรือว่าไม่โนบักวะ เฮ้ย มีไงปิงเหรอ แล้วหมูหายอ้าว โดนหลอก หมูหาย สวัสดีครับ วางบีวางเอวะแต่เอมีนะ ในเอมี โอ้โหเห็นด้วยวะ วะ จะเอามีดทองอ่ะจะเก็บมีดทองก็หน่อยโอ้โห ไปเพื่อน สวย มา สวยโอ้โหเก็บไป3ตัวทำเป็นเล่น ไปเพื่อนตอนนี้สกอร์เขานั่ง0-4นะครับ 9-9 เท่ากันเนาะ ดีนะ ฟันได้ก่อนแล้วเก็บมีดทองฟันได้อีกทีครับ จังหวะการเล่นมีดผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ยากมากเลยนะ <coughs> มีดหมูมีดหมู มันจะมาทางนี้ <coughs> เราเล่น play safe ไว้ก่อนนะแล้วเหมือนเข้ากว้างไปแล้วนะเหมือนเพื่อนเราโดนไล่นะ โอเค
คามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
<laughs> งงงนะเพื่อนดูงงนะ มันอยู่เชื่อมครับเสียงมันอยู่เชื่อม โอ้ฟันไม่ทันว่ะ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
ฟังเอครับ มีดหมู ขอสักทีกับมึงอะ โอ้โห มันไวเกินอะฟังไม่ทันครับ มันไวเกิน ฟันไม่โดนเลยมันไวมากครับ คนนี้ก่อนก็ได้วะ สวยโหเฮ้ยเพื่อนผมชาบูนาย
ระเบิดแล้วแย่งระเบิดมา
ชาบูโหไม่โคตรจัด โคตรตัวแบก แจ่มโอ้โหเมื่อกี้ผมวิ่งไปชนเขาเสียจังหวะชิบหายเลย ไปครับลุยกันต่อ เสียงฟันนิดหมูนะฮะน่าจะเข้า B นะผมว่า <coughs> เฮ้ยเชี่ย B <coughs> B จริง B จริงโผล่ขึ้นมาใน3 2 1โอ้โห จังหวะไม่ได้เลยผม มันไม่โนหมูใช่ปะแต่ว่าเพื่อนเราเล่นชาร์จนะครับ LB อ๋อโนเนี่ยโนหมู LB โอเค อยู่ A อยู่ A ระเบียงตัว เออ ตัวนี้วิด หมู โกดังกำลังจะออก สวยครับ คนเมื่อกี้ที่วิ่งมารับกระสุนแทนโคตรเอ้ยวิ่งมารับมีดแทนโคตรสวยเลยน่าจะวิ่งฟันมีดเล่นๆเดี๋ยวแล้วก็เจอเขา โอ้ยเอาฟันไม่โดนเฉย เมื่อกี้เพื่อนตัดหน้าแล้ว speed มันลงคิดว่าพุ่งไปถึงพอดี โธ่ แย่เลย ไปทาง A แล้วครับแล้วเปิดตกท้ายโก โอ้มาเพื่อนมา ผมบอกเลยว่าเพื่อนเราโหดกว่าหลังอ๋อไม่ใช่ หลังเพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาวิ่งเร็วเขาวิ่งเร็ว เขาวิ่งเร็วเขาวิ่งเร็ว จัดไปหนึ่ง โอ้โหเพื่อนเราวิ่งไปอีกทางเฉยเลย คนนี้มีชาร์จครับโหถ้าเขาเก็บชาร์จได้เขาโหดมากเลย ผมว่าได้วะผมว่าได้เอ้ยเชี่ยเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายชัดเจน เฮ้ยหลังโอ้โหมุมแบบนี้ไม่ดีเลยครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้เชี่ยโอ้โหรอดได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยเชี่ยดวงอย่างดีไม่ใช่ดวงดี timing ดีมาก อีกไม่กี่วิเท่านั้นเขาวิ่งเร็วกว่าเขาสามารถจุกได้เรื่อยๆจนกว่าเวลาจะหมดเฮ้ยแต่เพื่อนเราเก็บได้ครับ สุดยอด เฉย ตัวแบกของทีม <laughs> มาครับวินสุดท้าย <coughs> ผมเอาใหม่แล้วผมจะพยายามไม่ตายวินนี้ ผมรู้สึกว่าตายโง่เลยเกิน เงียบเหมือนเข้าทาง ไปยาวไปยาว เพื่อนอย่าวิ่งปล่อยเสียงมาสิ วิ่งไปแล้วหนึ่ง อย่าเก็บนัวกูก็พอยาวเต็มเลยนะครับ เอเยอะเอเยอะ ใช่เอเยอะ ชิบหายเต็มเลย วันนี้ขอสักคนที่เดินเข้ามาในซัสวี ที่ผมคิดว่าใกล้ที่สุดนี่ไงมาละ โอ้โหไม่โดนเฉย โอ้ฟันไม่โดนด้วยกู ปวดหัวเลย sound card หลุด sound card หลุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละเกมค้างเลยครับ เป็นไงยังไงคลิปหลุดเลยไหม โอ้โห ค้างได้แย่มาก อยู่ที่ sound card ก็หลุดครับ เดี๋ยวตัดไปตอนมันมาเลยแล้วกัน โอเคแม่งหลุดมาหน้าห้องเข้าไปใหม่ โอ้โห sound card หลุดไปเลยที่แย่มากครับอยู่ดีแม่งก็หลุด win นี้ผมจะเกิดไปเนี่ย โอ้โห เกิดเถอะ เกิดดิ โอ้โห ทันเล่นปะวะ เกิดไม่ทันแน่เลยผมว่าเพื่อนเราเก็บก่อนแน่เลยครับ สวยหนึ่ง โอ้ย เอ้ยหรือว่าได้ ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่แต่จังหวะอย่างนี้ไม่ดีโอ้โหย เฉียบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือน timing ดีเหมือน timing ดี โอ้เชียร์เข้าไปแล้วกันครับไปเชียร์สกอร์บีดผมยังกากเลย <laughs> โอ้โห ไม่ได้เหรอครับ สุดท้ายละ เชื่อผมฟันคนเมื่อกี้ไม่โดนได้เหรอวะตอนก่อนหลุดอ่ะ ผมแล้วงงปักไปเลย โอเคเรามีโอกาสพลาดได้อยู่2 win นะครับ win นี้จะเป็น11เนาะถ้าเราชนะแล้วก็อีก2 win เอ้ยอีก win หนึ่ง2คนละ2คนละ เขาไม่เชื่อว่าฟรีหรือว่าเขาวางก่อนวะแต่เสียงเหมือน โอเคเขาวางระเบิดครับ โอเคปล่อยเขา make sure ครับ นานเลยนะผมว่าอันนี้น่าจะนาน โอเค รอนานมากเมื่อกี้กว่าจะมา ไปครับ ผมว่าอาจจะมาทาง B อีก นะผมคิดว่า มา B B วิ่ง B วิ่ง B วิ่ง เอ้าทำไมกูโดนวะ ไอ้เหี้ย วิ่งมาตั้งหลายตัวผมนึกว่าวิ่งมา2ตัว แล้วมันเป็นมีดชาร์จครับมีดชาร์จตัวนี้ฟาสชาร์จเต็มแล้วมันฟัน360องศาได้ โอเคสรุปห้องพังมาแล้วถ้างั้นเดี๋ยวหยิบมีดชาร์จเลยแล้วกัน ไหนก็ใกล้จะจบแล้วครับ สวยเพื่อน ว้าว เขาฟันฟรีก่อนจริงด้วยฮะ โหมุมไม่ดีเลย พลาดแล้วครับพลาดแล้วพลาดยาวเลยทีนี้ ไม่น่าเลยครับ ตอนแรกเหมือนจะชนะนะเพื่อเราแบกแค่ไหนก็ไม่ไหวอยู่ดีครับเจอ ห้องพังขนาดนี้ของเขาแบบอย่างนี้เลย โอ้ยชิบหายแล้วแพ้ชนะวะเนี่ย ไปครับ วีต่อไปผมหยิบ
จงสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย
มีดชาร์จและหวังว่าจะได้นะ เข้าบีปะ เหมือนจะเข้าบียาวมาตัว
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
ไปหนึ่ง บีบีบีอยู่ทางบีทางบี สวยนัวเรานัวอยู่นัวเรานัวอยู่ นัวเรานัวอยู่ทางนี้ทางแคบทางแคบทางแคบเข้าไป ตรงนี้อยู่ไหนปีสุดท้ายโอ้โห เฮ้ยสวยจบแล้ว โอเคครับผม <laughs> คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะโอ้ไม่ทำอะไรให้ทีมเลย ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ